วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Zanook Wake Park นั่นเอง
จับคู่ให้เราเป็น2ทีมนะคะ เพราะวันนี้เราจะมีคนแพ้และคนชนะ
ก็
มีชื่อทีมกันด้วย ไหนพูดไปสิว่าชื่ออะไร
จะดีเหรอ
เอาเลย
ขนาดชื่อทีมไม่กล้าพูด
เพราะเราจะเป็นผู้แพ้ชนะ
เฮ้ยมีคน
เสียงแทรกว่ะ แค่เริ่มอ่ะ
เดี๋ยวรอดูฝั่งนู้นตั้งยากดู
ขนตาว่าเด้งแล้วแต่ตูดเด้งกว่า เริ่มเลยไหม
ชื่อทีมอะเนาะ
ตัวไหนบ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเรา
4 คนนะคะ ในรายการ
ฟีค่ะไม้ค่ะ
เจฟฟี่ค่ะ
แพ้ค่ะ
สเกิร์ตค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันนั่นเอง เย้ วันนี้ก็มาแบบสี่สาวพร้อมหน้าพร้อมตาอีกแล้วเราอยู่ที่ไหน
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Zanook Wake Park นั่นเอง
กรรมที่นี่เยอะมากเลยค่ะ มีตั้งแต่บนบกยันถึงในน้ำเลย
ชอบในน้ำหรือบนบก
ชอบในน้ำ หิว
พี่คะขอไก่สด โอเค แล้ววันนี้นะคะ
มาทำอะไรคะ ไม่รู้ค่ะ
วันนี้เราทำอะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้เราทำอะไรกันคะ
ไม่รู้ค่ะ
งั้นเรากลับกันดีกว่า
เพราะฉะนั้นเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ไปค่ะ กิจกรรมแรกที่เราจะมาทำกันคือ จับคู่ให้เราเป็น2ทีมนะคะ เพราะวันนี้เราจะมีคนแพ้และคนชนะ
ก็คือเราจะต้องแบ่งทีมกันเป็น2-2นั่นเองแล้ววิธีการแบ่งทีมของเราค่ะก็คือการ
เป่ายิงฉุบค่ะ ใครแพ้ก็อยู่กับคนแพ้ใครชนะก็อยู่กับคนชนะ
แล้วคนชนะเนี่ยก็จะมีสิทธิ์เลือกว่าเราจะได้ฐาน A หรือฐาน B แต่ยังไงเนี่ยจุดจบมันก็จะจบที่เดียวกัน
สามเหลี่ยมตรงนู้น
ใช่แล้ว
ก็จะแข่งกันโดยแบบจับเวลา ถ้าใครเวลาเนี่ยน้อยที่สุดเนี่ยจะเป็นผู้ชนะ
ใช่แล้วผู้แพ้เนี่ย
เราจะ
อุ้ยนี่ไงกระโดดลงบึงนี่ไงที่
เราขออุบไว้ก่อนว่าเราจะทำโทษยังไงนะคะ ตอนนี้เรามาเป่าฉุบกันเลยค่ะ
เชิดตา เชิดตาอุ้ย
เชิดตา เลือกฝั่งก่อนว่าเราจะแบบเอาฐาน A หรือฐาน B
ใช่ค่ะเลือก
ฝั่งไหนดี
พี่ว่าไหนง่าย
อุ้ยอยากเล่นอันนี้เอ้ยไม่ใช่อยากเล่นอันนู้น
อุ้ยมันเราส่องก่อนว่าไหนดูง่ายสุดเอาอันนี้ดีกว่า
เอาอันนี้ ไปค่ะ เราไม่เสียเวลาดีกว่าทุกคน ไปเริ่มกันเลยค่ะ
ทีมผู้ชนะนะคะ ก็ต้องเริ่มก่อน ซึ่งเรามีชื่อทีมกันด้วย ไหนพูดไปสิว่าชื่ออะไร
จะดีเหรอ
เอาเลย
ขนาดชื่อทีมไม่กล้าพูด
พูดเลยขอแบบว่าเอาสวยๆ ขอท่าด้วย 3 2ชมพูพิง
ไอแพงสวย
ถ้าตกต้องไปเริ่มตรงไหนอะ
หล่นต้องเริ่มใหม่ปะคะ
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่อ่ะ แค่หันมาดูหน้าสเกิร์ตเราสเกิร์ตแบบรอจนแบบลากงอกนะเนี่ย ต้องเอาน้ำไปรดแล้ว
ไปก่อน
จริง
เอ้ย คิดว่าเวลามันจะเหลือไง
เพราะเราจะเป็นผู้แพ้นะ
เฮ้ย มีคน
เสียงแทรกว่ะ แพ้หิวข้าวไหม
หิว
หยุดมาคุยกันก่อนมา
มันจะไหล
หยุดเวลาค่ะ พี่เชื่อในมือหนูลูก ดูมือพี่ไว้ว่ามันแดงขนาดไหนแล้วสู้เขาลูก ไป
แค่เริ่มอ่ะ
เดี๋ยวรอดูฝั่งนู้นตั้งยากดู
สเกิร์ตขอกางแขนแบบน้องแพรหน่อยดิ
ทำไมสั่งเลยก็ทำได้เลย
อาหาร
อุ้ยอันนี้เขาดูเร็วกว่าแพงเนาะ
จริง
เดี๋ยวจะรอดู
มาถึงแล้วค่ะทุกคนสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่า
แพ้
แพ้มันดูได้
แพ้
ไว้ได้เลยเหรอ ลงไม่ได้อะจะขึ้นได้แต่ลงไม่ได้
มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
เขาลงมาเร็วมาก
รองเท้าเขามีดอกหญ้าอยู่เปล่าของหนู
ไม่เขาเรียกว่าอะไร ดอก หญ้าไม่ใช่ดอกหญ้า
โอ้ดอกหญ้าก็คันเลยสิครับผม ขอขายชื่อทีมก่อนเพราะว่าเราเตรียมมาพร้อม 1 2 3ขนตาว่าเด้งแล้วแต่ตูดเด้งกว่า
เริ่มเลยไหม
ชื่อทีมตัวไหนบ้าง
อะเนาะ
100ตัวไหน เวลาขอกำลังจุยหน่อย
น้ำลายเต็มมือ
เฮ้ยเร็วกว่านี้ได้ปะ โอ้ย
พากินสัน
เอาบูลลี่ทีมตัวเองอันนี้
อันนี้ซ้อมได้ปะ
อุ้ยขี้โกงอ่ะมีคนแอบขี้โกง
มีคนขี้โกงค่ะช่วยด้วยมีคนขี้โกง
ได้อยู่ เจฟฟี่เก่งมาก
เจฟฟี่
ชิลมากไม่เราเห็นชัยชนะละ
เอาเจฟฟี่หายไปไหน
อยู่นี่ รอบต่อไปเป็นรอบของไมค์แล้วค่ะเราต้องเอาชัยชนะมาให้ได้
เราก็แบบจบแบบสวยๆเนาะ
ใช่ตอนนี้ก็รู้สึกสวยขอจับมือหน่อย
โอเค
เพื่อนรักมันทำไม่ได้เพราะเมื่อกี้ ไมค์เก่งมากไมค์
ขาสั้นน่ะขาสั้นแต่พยายามรีบดู โอ๊ยทำไมเขาไม่ได้เริ่มใหม่อ่ะ
ทำไมได้เริ่มใหม่อ่ะ
ไม่เร็ว ก้าวยาวๆใจเย็น
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
อันนี้ช้านะ เก่งมาก โอเคไปหาหมอตูดเลือดไหล เก่งมาก เย้แล้วเราสองทีมนะคะก็แข่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แค่ดูจากภาพก็รู้แล้วว่าใครชนะแล้ว
เราไม่มีพลาดเลยพลาดก็นิดเดียวเองเนาะ
จริงแค่แบบล้มก็ลุก
จริงคุกก็ขาดใช่
โอเคแต่ตอนนี้นะคะพวกเราสี่คนเนี่ยขอไปพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาสรุปคะแนนกันค่ะ
เย้
เย้ แล้วตอนนี้นะคะพวกเราข้างหลังพวกเราเนี่ยก็คือที่ที่เราแบบอุ๊บ
ใช่มันก็คือบทลงโทษของผู้แพ้นั่นเอง
แต่ทำไมบทลงโทษมันแบบมันดูน่าสนุก
อ๋อสนุกไปเลยบทลงโทษของผู้แพ้
เฮ้ยชนะแล้วเหรอหรือ
เฮ้ย
ยังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเราขอถามพี่ทีมงานดีกว่า
ชมพูพิงค์ได้เท่าไหร่คะ
2 คนรวมกัน2 นาทีจุด53อุ้ยเยอะอยู่นะ2 นาทีอะ
2 นาทีจุด53 วิก็ไม่เยอะแต่ก็ไม่น้อย
พี่ทีมงานคะทีม
ขนตาที่ว่าเด้ง ยังเด้งกว่า
ได้คะแนนรวมกันทั้งหมด2 นาที 8 วินาที
ชนะ
แบบขาดลอย
แบบ50 วิอ่ะอุ้ยมีไว้ทำไม
แบบขาดลอย
แบบไปนั่งกินข้าวรอยังได้เลย
โอ้โหกินข้าว50 วิโอ้กินอะไรเนี่ยลุง
นี่อยากเล่นมากเลยเนาะ
เอออยากเล่น
แลกกันแลกกันไหม
ไม่เป็นไรดีกว่า
ตอนนี้เราก็เป็นผู้แพ้ค่ะที่จะต้องมาเล่นเกมบทลงโทษวันนี้กัน
เกมมันก็ต้องมีแพ้มีชนะไง
ใช่ แต่ว่าคนชนะเนี่ยก็คือแบบว่าไม่มีซีน เราก็คือแบบได้ซีนแถมยังได้เล่นแบบสนุกสนุกด้วยป่ะเราไปเริ่มกันเลยไหม
เอาก่อนเลยหนู
ได้พี่เริ่มก่อนพี่เป็นพี่พี่ก็ต้องนำอยู่แล้ว
ตกยางตกยาง อันนี้เขาเล่นอะไรเล่นโซ่แหลกกันเหรอ
แต่ก็ลอยถึงขึ้นมา ถึงแล้ว
ใช่ต่อไปก็จะเป็นสเกิร์ตที่เราต้องมานั่งเชียร์กันเหมือนเดิมซึ่งสเกิร์ตตอนนี้หลับไปแล้วต้องไปปลุกน้องกัน เปิดมาก็ตกน้ำแล้ว ก็เป็นตาของสเกิร์ตที่ต้องโดนทำโทษ ไวนะ อ้าว เอาอีกแล้วเกิดไวอีกแล้ว
ไม่เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเนี่ยเอาอีกแล้ว
วาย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 เป็นไงบ้างแพรบอกว่าแบบสเกิร์ตดูแบบช้ามากอ๋อไม่ใช่เราทำให้กลุ่มเขาแตกกัน
เพราะว่าจะเพียงพูดว่าสเกิร์ตเร็วมากเลยแพรโอ้โหทำไมแพรทำช้าขนาดนี้
โอ้พออย่างเงี้ยมัน
ล้อเล่นล้อเล่นรักกันนะถามความรู้สึกหน่อยไปเล่นมาเมื่อกี้
สนุกนะ มันไม่เหนื่อย
ไม่
เหนื่อยแต่จมูกแบบ
ไม่เหนื่อยแต่แบบ
ไม่เหนื่อย
และสำหรับใครนะคะที่อยากมาสนุกแบบพวกเราทั้ง 4 คนเนี่ยก็ตามมาได้เลยค่ะที่ Zanook Wake Park
ใช่ค่ะเย้
แต่ว่าเทปหน้าเนี่ยพวกเราทั้ง 4 คนนะคะ ก็ยังอยู่ที่นี่ที่เดิม แต่ว่าจะทำอะไรกันนั้นนะคะ ก็ติดตามพวกเราได้ในรายการ
ฟิตค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ ทางช่อง RUSH Stories ค่ะ แล้วเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
กระโดด
เอาแพลงน้ำเลย